ไปดูบรรยากาศงานศพของคุณซันนี่ยูโฟหน่อยนะครับหลายคนก็เศร้าเสียใจเนาะ อาจจะรู้ข่าวมาบ้างแล้วแหละว่าแกป่วยแล้วก็ติดเตียงอยู่แล้วก็แบบ ไม่ค่อยได้เห็นในวงการนะฮะเพราะว่าแกป่วยก็รักษาตัวอยู่ที่คอนโดและหลังจากนั้นแกก็เสียชีวิตลงไปคนในวงการก็ร่วมไว้อาลัยกันเยอะแล้วครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ครอบครัวเดินทางไปรับศพของคุณยานวรุษสุทธิวาฒครับหรือว่าคุณซันนี่ยูโฟ อดีตนักร้องบอยแบนด์ยุค 90 นะครับที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจกลับไปบำเพ็ญกุศลครับหลังจากเสียชีวิตที่คอนโดแถวแถวทาวน์อินทาวน์ครับตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณอนันต์ซึ่งเป็นหลานชายให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าคุณซันนี่มีอาการป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็มีมะเร็งในถุงน้ำดีปนด้วย นอนป่วยติดเตียงที่คอนโดมาหลายเดือนละแล้วก็อยู่คนเดียวเลี้ยงหมาไว้2ตัว ก็แก้เหงาครับไม่ค่อยบอกใครครับว่าป่วยหนักแค่ไหนอะไรเงี้ยก็กลัวทุกคนจะเป็นห่วง ก็เลยไม่มีใครรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพการไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ผลการชันสูตรสาเหตุการตายน่ะทางแพทย์นิติเวชก็แจ้งว่าระบบไหลเวียนเลือดล้มเหลว นะหลานชายก็เลยฝากสื่อมวลชนบอกว่าขอบคุณไปยังคุณเก๋ชลดาเมฆราตรีด้วย นะฮะ นักแสดงชื่อดังที่ประสานทางครอบครัวช่วยรับสุนัขทั้งสองตัวของซันนี่น่ะไปดูแลให้ซึ่งคุณเก๋ก็โพสต์คลิป IG ส่วนตัวเหมือนกันนะครับนี่ฮะ แล้วข้อความก็ประมาณว่า นี่คงเป็นเพียงสิ่งที่เราทำให้พี่ได้ ไม่ต้องห่วงน้องๆนะคะพักผ่อนให้สบายเก๋และทีมงานจะดูแลเขาอย่างดีทั้งน้องริชชี่ก็คือไซบีเรียนและน้องมันนี่คือพันธุ์ไทยฮะ นี่คุณเก๋ครับ
นี่ไง
นี่
อ้วนท้วนสมบูรณ์
มีภาพมีคลิปนะ
โอ
ริช้ชี่ครับนี่ริชชี่
โอ้
นี่อีกตัวหนึ่งฮะ
น้องมันนี่เนาะ
มันนี่
อุ้ยแปลว่าคุณซันนี่แกเลี้ยงหมาดีนะเพราะตัวแกเองจริงๆผอมนะอาจจะด้วยอาการโรคด้วยอะไรด้วยแต่แกเหมือนไม่ค่อยทานอ่ะ
ยังดี
ก็ให้น้องหมาหมดเลยดูสิ
อยู่แต่ห้องแต่คอนโดช่วงหลังๆอ่ะก็มีน้องหมาเป็นเพื่อนนะฮะ
เออ ค่ะ
ขอบคุณคุณเก๋ด้วยนะครับที่รับดูแลต่อนะฮะ
อืม
จากนั้นช่วงบ่ายครับครอบครัวก็นำศพคุณซันนี่ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเหลาแถวพระราม 2ก็มีพิธีรดน้ำแล้วก็พิธีศพอย่างเรียบง่าย ส่วนผลชันสูตรก็พบว่าอย่างที่หมอบอกนั่นแหละครับญาติๆเขาก็เข้าใจว่าเป็นแบบระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวส่วนคุณนิกยูโฟเพื่อนร่วมวงแล้วก็คุณโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับเพื่อนสนิทก็มาร่วมงานนะครับ ซึ่งคุณนิกยูโฟบอกว่าเสียดายนะที่ซันนี่ด่วนจากไปแบบนี้ตอนแรกวงยูโฟเนี่ยมีแผนจะมาจัดคอนเสิร์ตคีตานะ
อืม
เหมือนกับก่อนโควิดเขาจะมีแทบทุกปีนะคอนเสิร์ตคีตาเป็นการรวมศิลปินรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ย
รียูเนียน
นี่ตอนซ้อมนะ แต่ว่าโควิดมาปั๊บโครงการนี้พับไปก่อนเลยอ่ะ ก็กะว่าหลังโควิดเดี๋ยวกลับมาซ้อมกันอีกว่าอาจจะมีคอนเสิร์ตเมื่อไหร่กำหนดมาอะไรเงี้ย ยังไม่ทันไรเลยคุณซันนี่ก็ด่วนจากไปซะละ ฟังคุณนิกหน่อยครับ
ตอนนั้นก็ซ้อมอย่างดีแล้วเสร็จแล้วมาเจอโควิดซะก่อนก็เลยต้องพับโครงการไปก่อนแล้วก็รอกลับว่าถ้าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมีการคงจะมีการทำใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
นี่ส่วนคุณโก้ครับคุณโก้ก็บอกรู้จักซันนี่มา40 ปีตั้งแต่เรียนมัธยมละก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะจากไปแบบกระทันหันที่ผ่านมาพอถามอาการป่วยเป็นยังไงบ้างซันนี่ก็ตอบว่าดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว ก็คิดว่าที่ผ่านมาน่าจะปกปิดไม่อยากให้ใครเป็นห่วงอะไรเงี้ย ซันนี่น่าจะมีอาการซึมเศร้าด้วย นะแกคงเครียดหลายเรื่องโดยเฉพาะครอบครัว นะเห็นว่าจะจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพไปจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะครับ4 คืนครับส่วนพิธีฌาปนกิจจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคมนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าคุณแม่ของคุณซันนี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม